สวัสดีค่ะ พบกับรายการทันข่าวทันใจ ดิฉันธีรรัตน์ พันธ์กมลศิลป์ วันนี้เราจะพาไปย้อนเหตุการณ์วินาศกรรมการก่อการร้ายสหรัฐครั้งใหญ่ ในวันที่ 11 กันยายน หรือเหตุการณ์ 911 ค่ะ
A plane just hit the World Trade Center. What? The 737?
It what?
The World Trade
Who are you talking to?
Oh, God. Oh, my God.
เหตุวินาศกรรมสหรัฐครั้งใหญ่ในวันที่ 11 กันยายน ปี 2001 หรือที่รู้จักกันในชื่อเหตุการณ์ 911 เป็นการก่อการร้ายต่อเนื่องที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก ซึ่งผลจากเหตุการณ์นะคะมีผู้เสียชีวิตไปเกือบ 3,000 คน และก่อให้เกิดผลกระทบ เกิดแรงกระเพื่อมใหญ่เป็นวงกว้างไปทั่วโลกในหลายด้าน ทั้งด้านความมั่นคง การบิน และการต่อต้านการก่อการร้าย ซึ่งลุกลามไปสู่สงครามต้านการก่อการร้ายในอัฟกานิสถาน เหตุการณ์ 911 นี้นะคะเป็นการโจมตีพลีชีพที่ประสานกัน 4 ครั้งต่อสหรัฐอเมริกา ในนครนิวยอร์กและพื้นที่วอชิงตันดีซี เมื่อวันที่ 11 กันยายน ปี 2001 เช้าวันนั้นผู้ก่อการร้าย 19 คน จากกลุ่มอิสลามจากฝั่งตะวันออกกลาง อัลกออิดะห์ จี้อากาศยานโดยสาร 4 ลำ โจรจี้เครื่องบินนั้นนำเครื่องบินทั้งสองพุ่งชนตึกแฝด World Trade Center ในนครนิวยอร์กโดยเจตนา และอาคารทั้งสองถล่มลงภายใน 2 ชั่วโมง โจรจี้เครื่องบินชนเครื่องบินลำที่ 3 กับอาคารเพนทากอนในอาร์ลิงตัน รัฐเวอร์จิเนีย ส่วนเครื่องบินลำที่ 4 United Airlines เที่ยวบินที่ 93 ตกในทุ่งใกล้กับแชงวิลล์ รัฐเพนซิลเวเนีย ก่อนถึงเป้าหมายที่โจรจี้เครื่องบินต้องการพุ่งชนอากาศรัฐสภาสหรัฐในวอชิงตันดีซี หลังผู้โดยสารพยายามยึดเครื่องบินกลับคืน ซึ่งอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการก่อการร้ายนี้ขึ้นมา เชิญคุณวรางคณาค่ะ
ค่ะ ซึ่งเหตุผลที่ทำให้อัลกออิดะห์นะคะก่อเหตุการณ์ร้ายนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เกิดมาจากในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ และยุคสงครามเย็นนะคะ ที่สหรัฐอเมริกาได้เป็นมหาอำนาจโลกเพียงหนึ่งเดียว มีบทบาทสำคัญในการชี้นำทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมของโลก ส่งผลให้ประเทศต่างๆค่ะต้องเผชิญในด้านการจัดระเบียบโลกใหม่ที่กำหนดขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาค่ะ เช่นปัญหาการค้าเสรีนะคะ ที่มีการควบคุมประโยชน์ที่จะได้จากประเทศคู่ค้าซึ่งก็รวมถึงตะวันออกกลาง โดยสหรัฐอเมริกานะคะ ได้มีส่วนให้ความช่วยเหลือในการก่อตั้งรัฐอิสราเอลใน ตะวันออกกลางค่ะ บนดินแดนปาเลสไตน์นะคะ และแทรกแซงประเทศในตะวันออกกลาง จึงสร้างความรู้สึกไม่พอใจให้แก่ชาวอาหรับค่ะ และ เกิดขบวนการต่อต้านการจัดระเบียบโลกใหม่ของสหรัฐอเมริกาขึ้น อย่างขบวนการก่อการร้ายค่ะ โดยเหตุการณ์นี้นะคะก็มีการพุ่งเป้าสงสัยไปที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายอัลเคตานะคะ หรืออัลกออิดะห์นำโดยอุซามาบินลาดินได้วางแผนการโจมตีนี้จากอัฟกานิสถานค่ะ อัลเคดานะคะโทษสหรัฐอเมริกาและประเทศพันธมิตรว่าเป็นต้นตอความขัดแย้งในโลกมุสลิม ทั้งการสนับสนุนอิสราเอล การคุมทหาร สหรัฐประจำ ไว้ในซาอุดิอาระเบียนะคะ และการลงโทษต่ออิรัก ซึ่งผู้ก่อเหตุจี้เครื่องบินมี 19 คนด้วยกันค่ะแบ่งเป็น 3 ทีมนะคะ ที่มีสมาชิก 5 คนและอีก 1 ทีม ซึ่งสุดท้ายเครื่องบินตกที่รัฐเพนซิลเวเนียค่ะ มีสมาชิก 4 คน ซึ่งได้ปฏิเสธความเกี่ยวข้องในตอนแรก สถานการณ์ในวันนั้นจะเป็นเช่นไร เชิญติดตามคุณชรินรัตน์ค่ะ
ค่ะ ในช่วงเช้าของวันที่ 11 กันยายน 2001 กลุ่มก่อการร้ายเปิดฉากโจมตีสหรัฐอเมริกาครั้งใหญ่ด้วยการจี้เครื่องบินโดยสาร 4 ลำ ในระหว่างที่เดินทางจากเมืองทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐ มุ่งหน้าไปยังรัฐแคลิฟอร์เนีย และบังคับให้พุ่งชนเป้าหมาย 4 จุดค่ะ จุดแรกเริ่ม ณ เวลา 8 นาฬิกา 46 นาที เครื่องบินลำแรกของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์สเที่ยวบินที่ 11 ที่บินออกจากบอสตันไปลอสแองเจลิส กลับเลี้ยวเข้ามาเพื่อพุ่งชนตึกนอร์ททาวเวอร์กลางเมืองนิวยอร์ก ในบริเวณชั้นที่ 93-99 ผู้ที่ทำงานอยู่บนชั้น 93-99 ซึ่งเป็นจุดที่ถูกเครื่องบินชนโดยตรง เสียชีวิตในทันที ขณะที่ผู้ที่อยู่ชั้นสูงกว่านั้นก็ไม่สามารถอพยพลงมาได้ เนื่องจากบันไดหนีไฟได้รับความเสียหาย และทางลงก็เต็มไปด้วยเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างหนัก สุดท้ายก็เสียชีวิตเช่นเดียวกัน ในขณะที่กล้องโทรทัศน์กำลังจับภาพเพลิงไหม้บนตึกนอร์ททาวเวอร์อยู่นั้น พอถึงเวลา 9 นาฬิกา 3 นาที คนจากทั่วทุกมุมโลกที่กำลังติดตามดูการถ่ายทอดสดอยู่ ก็ได้เห็นภาพเครื่องบิน United Airlines เที่ยวบินที่ 175 พุ่งเข้าชน South Tower เต็มๆ การชนของไฟลต์ UA 175 แม้จะชนทีหลัง แต่ชนในจุดที่แม่นยำกว่า คือในช่วงชั้นที่ 77-85 นั่นทำให้อาคาร South Tower เสียการทรงตัว เริ่มทรุดและถล่มลงมา ในเวลา 9 นาฬิกา 59 นาที คนที่ติดอยู่ในอาคารและหนีไม่ทัน เสียชีวิตทันที ซึ่งเมื่ออาคารถล่มนั้น ชิ้นส่วนของตึกและเศษหินต่างๆ และควันมหาศาลแผ่กระจายเป็นวงกว้าง คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงต้องหนีเพื่อเอาชีวิตรอด และหาที่หลบภัยจากกลุ่มควันที่พุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นในเวลา 10 นาฬิกา 28 นาที อาคารนอร์ททาวเวอร์ที่ได้รับความเสียหายจากการถูกชนเป็นจุดแรก ก็ไม่สามารถรับน้ำหนักได้ไหว ทำให้ตัวอาคารถล่มตามลงมาในที่สุด คนที่หนีออกจากตึกไม่ทันก็เสียชีวิตเช่นเดียวกัน แต่เหตุการณ์ไม่ได้มีแค่ในนิวยอร์ก เมื่อมีการจี้เครื่องบินลำที่ 3 ของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์สเที่ยวบินที่ 77 ในเวลา 9 นาฬิกา 37 นาที ก่อนจะถูกบังคับให้พุ่งชนฝั่งตะวันตกของตึกเพนตากอน ที่ทำการกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกา ในรัฐเวอร์จิเนีย ทำให้อาคารบางส่วนเสียหาย และเครื่องบินลำที่ 4 สายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์สเที่ยวบินที่ 93 เป็นเพียงลำเดียวที่กลุ่มก่อการร้ายไม่ประสบความสำเร็จในการบังคับให้โจมตีเป้าหมาย เนื่องจากกลุ่มผู้โดยสารพยายามต่อสู้และแย่งการควบคุมเครื่องบิน ทำให้เครื่องบินตกลงที่สนามหญ้าในเขตแชงก์สวิลล์ รัฐเพนซิลเวเนีย ในเวลา 10:03 น.ซึ่งคาดว่าเป้าหมายแท้จริงที่กลุ่มก่อการร้ายตั้งใจบังคับให้เครื่องบินลำนี้พุ่งชน คือทำเนียบขาวหรืออาคารรัฐสภาในกรุงวอชิงตันดีซี การก่อการร้ายครั้งนี้สร้างผลกระทบมากมายไปทั่วโลก จะมีอะไรบ้าง เชิญคุณชญาลัยค่ะ
ค่ะ ผลกระทบจากการก่อวินาศกรรมสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้นะคะ ส่งผลกระทบให้มีผู้เสียชีวิต 2,977 คน และบาดเจ็บมากกว่า 25,000 คน ในจำนวนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและแพทย์ 343 คน และตำรวจอีก 72 คน ถือเป็นเหตุก่อการร้ายที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งที่ World Trade Center มีผู้เสียชีวิตมากสุดถึง 2,606 คน ที่ตึกเพนทากอนมีผู้เสียชีวิต 125 คนค่ะ ในส่วนของสหรัฐอเมริกาก็มีการตั้งกระทรวงขึ้นใหม่ชื่อว่า Department of Homeland Security หรือกระทรวงความมั่นคงแห่งปิตุภูมิ ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เกิดการก่อการร้ายขึ้นอีกครั้ง ก็คือตั้งแต่การควบคุมพรมแดน ดูแลผู้อพยพ จัดการภัยพิบัติ คุมความปลอดภัยที่สนามบิน ในขณะเดียวกันนะคะ ก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า War on Terror ก็คือการประกาศสงครามกับผู้ก่อการร้าย สหรัฐอเมริกาสามารถใช้มาตรการอะไรก็ได้เพื่อไม่ให้เกิดการก่อการร้าย ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เรียกว่า Operation Enduring Freedom ก็คือการที่ทหารสหรัฐอเมริกานะคะ สามารถบุกเข้าไปในประเทศต่างๆ ที่ต้องสงสัยว่ามีผู้ก่อการร้ายอยู่ ซึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะ ก็คืออัฟกานิสถาน จนถึงปี 2021 อีกปฏิบัติการหนึ่งของสหรัฐอเมริกาก็คือ กัวตานาโมเบย์ Detention Center เป็นสถานที่ที่ใช้กักกันและสอบสวนผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ก่อการร้าย ซึ่งทหารสหรัฐอเมริกาสามารถทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้ข้อมูลค่ะ อีกปฏิบัติการหนึ่งที่สำคัญก็คือ Operation Neptune Spear คือปฏิบัติการตามหาและสังหารโอซามาบินลาเดน ซึ่งเป็นผู้นำของกลุ่มอัลกออิดะห์ท้ายที่สุดเขาก็ถูกสังหารและถูกโยนทะเลอาระเบีย ผลกระทบด้านสุดท้ายนะคะ เกิดสิ่งที่เรียกว่าอิสลามโมโฟเบีย คือความกลัวที่ผู้คนสร้างขึ้นรอบๆตัวบุคคลที่นับถือศาสนาอิสลาม ส่งผลให้เกิดการเหยียดเชื้อชาติอย่างรุนแรง เหตุการณ์ก่อการร้ายบนโลกนี้ไม่ได้มีเพียงเหตุการณ์ในวันๆอย่างเดียวนะคะ ทางเราก็ขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ก่อการร้ายทั้งหมด 3 เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ เชิญคุณมาลินีค่ะ
ค่ะ เหตุการณ์แรกก็คือเหตุระเบิดรถไฟในกรุงมาดริด อาจเป็นเหตุการณ์วินาศกรรมที่ใหญ่ที่สุดในสเปนเลยก็ว่าได้ โดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 11 มีนาคม 2547 ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสเปนเพียง 3 วัน เกิดเหตุระเบิดรถไฟในกรุงมาดริดหลังจากรถไฟกำลังจอดเทียบท่าที่สถานีอโตซา ซึ่งอีก 500 เมตรก็จะถึงสถานี ระเบิดลูกแรกก็ทำงานและระเบิดลูกอื่นๆก็ตามมา รวมทั้งสิ้น 14 ลูก จนทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 200 คน และผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 1,500 คน เรารู้จักเหตุการณ์นี้ในชื่อ 11M เหตุการณ์ที่ 2 นะคะ เกิดที่ประเทศไทย ช่วงค่ำของวันที่ 17 สิงหาคม 2558 บริเวณแยกราชประสงค์ที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ต่างพากันมากราบไหว้ศาลท้าวมหาพรหม จู่ๆก็เกิดเหตุระเบิดใกล้ๆ ซึ่งรัศมีทำลายล้าง 100 เมตร ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 20 ราย และได้รับบาดเจ็บอีกกว่า 100 คน ภายหลังกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายได้ และนำไปสู่การจับกุมนายบิลา มูฮัมหมัด และไรรี ยูซูฟู และเหตุการณ์สุดท้ายเป็นเหตุการณ์ในช่วงปลายปี 2558 เมื่อเกิดเหตุคนร้ายบุกยิงประชาชนในกรุงปารีส ไม่ว่าจะเป็นที่โรงละครบาตากลอง ซึ่งกำลังจัดแสดงคอนเสิร์ตวง Eagle of Death Metal จากสหรัฐอเมริกา ต่อด้วยการบุกยิงที่ร้านอาหารหลายแห่ง และที่บริเวณหน้าสนามฟุตบอลสตัดเดอฟรองซ์ที่กำลังมีแมตช์การแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสและเยอรมนี ข่าวระบุว่ามียอดผู้เสียชีวิตถึง 160 คน ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่อุกอาจของคนร้ายอย่างมาก
ก็จบไปแล้วกับข่าวที่เราได้นำมาเล่านะคะสำหรับวันนี้รายการของเราทันข่าวทันใจก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Sean, it's me. I just wanted to let you know I love you and I'm stuck in this building in New York. There's lots of smoke and I just wanted you to know that I love you always.